สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเชียพัฒนสูตร ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นผู้ดูแลผู้พิการชื่อนายวิรัตน์ ยศสุธรรม เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ พันธกิจของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบงนะคะ หนึ่งก็ให้การดูแลผู้รับบริการองค์รวม ครอบคลุมทั้งด้านส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูคุ้มครองผู้บริโภค สอง เครือข่ายมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพประชาชน สาม บริหารจัดการด้านหลักธรรมาภิบาล สี่ พัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะตามวิชาชีพและมีความสุขในการทำงานค่ะ วิสัยทัศน์ ระบบบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ประชาชนมีสุขภาพดี ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม เจ้าหน้าที่มีความสุขค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบงมีประชากรทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสาม คน รับผิดชอบ สอง หมู่บ้านค่ะ ก่อนก่อนที่จะมีผู้พิการเข้ามาช่วยงานก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะรับผู้พิการเข้ามาทำงานนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบงอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยกันสามท่านค่ะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่น้อยภาระงานค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากผู้พิการมาช่วยก็จะได้แบ่งเบาภาระเจ้าหน้าที่ได้เยอะเลยค่ะ โดยการไอ้คัดกรอง หน้าที่หลักของเขาก็คือคัดกรอง ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน วัดไข้คนไข้นะคะ รักษาเบื้องต้น ช่วยคัดกรองเบื้องต้นให้ค่ะ ก่อนที่จะส่งคนไข้มาหาเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ช่วยเจ้าหน้าที่ออกพื้นที่ในชุมชนนะคะ โดยการคัดกรอง เช่นเกิดโรคระบาด ไข้เลือดออกนี้ค่ะ จะช่วยควบคุมพ่นหมอกควันช่วยเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็จะช่วยเจ้าหน้าที่แบ่งเบาภาระได้เยอะเลยค่ะ หลังจากที่เรามีผู้พิการมาช่วย เจ้าหน้าที่ก็จะได้มีเวลาทำงานอย่างอื่น ได้เยอะขึ้นค่ะ ผู้พิการมีความสำคัญกับหน่วยงานของเรา คือเขาสามารถแบ่งเบาภาระได้ แล้วก็เป็นอีกวิชาชีพที่ทำให้เขามีรายได้เสริม แล้วก็จะไปเลี้ยงครอบครัวของเขาได้ค่ะ สำหรับหน่วยงานก็มีข้อความคิดเสนอแนะแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนิรัตน์ ยุทธธรรม ทำงานอยู่รอสตบ้านหนองมงตำบลมูลอำเภอท่าลีจังหวัดเลย ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ครับผม ผมผลที่เกิดขึ้นจากการจ้างงานทำให้ผมมีเงินมีรายได้ ได้ทำงานจุนเจือครอบครัวและมีเงินออม คุณค่าเกิดขึ้นกับคนพิการ ได้ช่วยเหลือสังคม กับชุมชน และช่วยสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท สุดท้ายขอขอบคุณบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ขอให้บริษัทธุรกิจเจริญรุ่งเรืองครับผม